นี่คือต้นเหตุหรือว่าสาเหตุที่เราสร้างได้ใช้ได้ทนใช้ได้นาน ก็ทำให้เราต้องคิดหัวฉีดแบบนี้ขึ้นมาครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องหัวฉีด MAXJET หรือหัวฉีดน้ำดับเพลิง ทำไมถึงได้ใช้ทนใช้นานกว่าหัวฉีดในท้องตลาด อันนี้ก็เป็นตัวแรกที่เราเราทำขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราทำอย่างไรถึงใช้ทนใช้นานนะครับ อันนี้เป็นตัว ฐานนะครับ ฐานในตัวนี้ครับ ของเดิมมันเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้แล้วก็ไอ้ช่วงลูกปืนเนี่ย มันจะแคบกว่า แล้วก็เม็ดลูกปืนเล็กกว่านะครับ ของเดิมมันเป็นหกมิลนี่เราเปลี่ยนเป็นสิบมิลเนี่ยครับ ลูกปืนเนี่ยเปลี่ยนเป็นสิบมิลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสองสองร่องนะครับ ลูกปืนสองร่องนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราจะใส่เป็นยูคัพ ยูคัพตัวนี้ครับ สวมเข้าไปนะครับยูคัพตัวนี้เวลาน้ำดันมามันจะบาน มันทำให้น้ำไม่รั่ว ของเดิม เป็นของเยอรมันใช้เป็นโอลิงครับ ซึ่งไม่เกินสามเดือนมันรั่วทุกตัวครับ ผมก็ซ่อมจนเหนื่อย จนกระทั่งมาแปลงเป็นยูเป็นยูคัพนี่แหละครับ หายครับยูคัพตัวนี้เป็นยางไฮดรอลิกนะครับ สั่งทำพิเศษครับ ก็ทำให้เราสามารถสร้าง MAXJET ตัว S เนี่ย ใช้ได้ทนใช้ได้นาน และใช้คล่องไม่ไม่หลุดไม่ตี ไม่ฝืนนะครับ แล้วก็ใช้ทนนานนะครับ นี่คือแบบตัว S ครับ ถัดไปครับ ทีนี้ก็เป็นแบบรูปหัวใจนะครับ เรามีสองแบบ แบบเป็นเหล็กนะครับ นะแล้วก็แบบเป็นเป็นสแตนเลสนะครับ ก็หมุนขึ้นลงได้เหวี่ยงได้มีตัวล็อกนะครับ มีตัวล็อกหมุนได้นะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบดูกันว่าของนอกเขาทำอย่างไรของเราทำอย่างไรนะครับ มาดูนะครับ ของนอกเนี่ยมันมีตัวล็อกอยู่แค่สามจุดนะครับเนี่ยมีรูรูเนี่ย นะมีมุมแค่นี้ครับ ก็ล็อกได้แค่นี้ ล็อกมากกว่านั้นไม่ได้ครับ แต่ของเราล็อกได้ทุกมุมครับ ทีนี้มาดูเขาสร้างมานะครับ ทีนี้เราแกะออกมาแล้ว นี่เป็นฐานมันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเป็นบูชสวมเข้าไปในในในวาล์วแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวขันลงมา ตัวนี้ก็ขันเข้ามานี่ครับ ลูกปืนนะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยมีร่องเนี่ยนะลูกปืนใส่ไว้ตรงนี้ครับ ใส่ไว้ตรงนี้ครับ มันก็กันหมุนได้ แต่มันมีร่องเดียวครับ เพราะฉะนั้นการการการสั่นการคอนก็จะมีมากกว่านะครับ แล้วก็เวลาใส่เข้าไปเนี่ย มันต้องถอดบ่อยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นโอลิงโอลิงตัวนี้ครับ ตัวเล็กๆเนี่ยครับ มันก็ไม่เกินสามเดือนครับรั่วหมดเพราะว่ามันมันหมุนบ่อย เพราะว่าเราใช้ในการเกษตรเราใช้ทั้งวันใช้เป็นเดือน ไม่ได้ใช้ดับเพลิงก็ใช้แค่สองสามชั่วโมงนะครับ มันก็ไม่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 รอดแรงครับไม่ไม่ทนหนึ่งปีนะครับ ตรงนี้ขันเข้ามานี่ปัญหาคือนี้หลุดสำคัญตีคน ไม่บาดเจ็บ <laughs> สาหัสนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยผมใช้เวลานานมากเพราะว่ามันทำยาก ตรงริมนี้นะครับมันจะมีลูกปืน นะมีลูกปืนแล้วก็มีโอลิงเนี่ยโอลิงตัวนี้ครับ ตัวเล็กๆเนี่ยแหละครับ อยู่เลยเนี่ยครับ อยู่เนี่ยครับ ไอ้นี่ก็ปัญหาครับคือมันสามเดือนมันรั่วเราก็สู้ไม่ไหว นะก็ เอากลับมาคิดใหม่ตอนนี้เรามาแปลงของเรานะครับ ข้างล่างผมเอาเปลี่ยนเป็นของ MAXJET ใส่เลยเป็นเยอรมันนะครับ มันใช้ได้ทนนานอยู่แล้วก็ ตัวนี้เป็นเสื้อตัวนี้เป็นเดือยก็มีลูกปืน สิบมิลใส่นี่นะครับ เนี่ยครับลูกปืนสิบมิลใส่นะ มันก็จะทนนะครับ
อันนี้เทียบเทียบ
อันนั้น
ลูกปืนข้อล่าง
อ่ะ อ่าอ่าเหมือนกันนะอ้าวโอเคนะ อันนี้คือท่อนล่างนะครับแล้วอันนี้ท่อนบน ท่อนบนอันนู้นนะครับกับอันนี้เราเปลี่ยนกัน อ่ะ เราใหญ่กว่านะ เราใหญ่กว่าทำให้เราใช้ได้ทนนานกว่าแล้วเราเป็นเหล็กมันการการทนการสึกหรอได้ดีกว่า ตรงนี้นะครับ เขามีมีแป้นเหมือนกันนะครับผมก็มีนะครับแต่ไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือตัวเนี้ยครับ เราก็มีโอเลี้ยงตัวนี้เหมือนกันเราก็ใส่ลูกเม็ดลูกปืนเข้าไปในนี้มันก็จะวิ่งอยู่ตรงเนี้ยครับ มันจะวิ่งอยู่ตรงเนี้ยครับ นะแล้วก็ที่สำคัญและพิเศษสุดคือมันมียูคัพเนี่ยครับนี่ผมใส่ไว้แล้วถอดออกมาให้ดูนะครับ ยูคัพตัวนี้เวลาน้ำดันมันบานนะครับเนี่ย ถอดออกมานะครับใส่เข้าไป เวลาน้ำดันมันบานพอบานเสร็จปุ๊บมันก็มานี่ฮะ มันก็จะรั่วออกนี่พอรั่วออกนี่มันมีโอลิงตัวนี้ติดอยู่มันก็เลยไม่รั่วร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ นี่คือคืออุปสรรคที่ที่ผมใช้เวลาแก้ปัญหานานมากแต่ว่าโอเคผ่านใช้ได้แล้วครับแล้วพิเศษอีกหน่อยคือตัวเนี้ย ไอตัวล็อกเนี่ย มันทำให้เราเราเราล็อกได้ ล็อกได้ทุกมุมแล้วก็แน่นนะครับเนี่ย ล็อกเข้าไปในร่องลูกปืนเลย เนี่ยครับมันจะล็อกเข้าไปเลยพอล็อกเข้าตัวนี้ไปขันนะขันแล้วมันจะเบ่งลูกปืนทำให้มันล็อกได้แน่นมาก ก็เป็นจุดเด่นที่เราสร้างขึ้นมาได้ด้วยความคิดของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น MAXJET ที่สมบูรณ์นะครับเป็นแบบหัวฉีดดับเพลิงรูปหัวใจนะครับส่วนปลายนะครับก็เราสามารถดัดแปลงใส่ปลายอย่างไหนก็ได้นะครับ อย่างของนอกของที่เราสร้างเองทำได้เราทำเกลียว spacer ไว้สำหรับใส่กันได้ครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปหัวใจนะครับ นี่คือต้นเหตุหรือว่าสาเหตุที่เราสร้างได้ใช้ได้ทนใช้ได้นานกว่าของ ต่างประเทศ แต่จริงๆจะว่าของต่างประเทศเขาไม่ดีไม่ได้เพราะก็ใช้ดับเพลิงนะครับ แต่เราใช้ในการเกษตรเนี่ยใช้ได้ใช้มากกว่าดับเพลิงหลายสิบเท่า ก็ทำให้เราต้องคิดหัวฉีดแบบนี้ขึ้นมาครับ วันนี้ก็มีข้อความรู้ดีๆมาฝากตรงนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามบทความสวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาวครับ